สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ Visual Studio ครับ ภาษา VB นะครับ ฐานข้อมูลเป็น Access นะครับ เป็นโปรแกรมขายของขายของหน้าร้านนะครับ ขายของชำนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูตัวโปรแกรมเลยดีกว่าครับ Start ขึ้นมานะครับ ก็ทำการล็อกอินนะครับ ล็อกอินเข้าไป เสร็จแล้วจะเป็นหน้าโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็มาดูเมนูข้างบนก่อนนะครับ ก็จะมีการจัดการนะครับ มีจัดการพนักงานนะครับ ก็จะมีเพิ่มแก้ไขค้นหา บันทึกแล้วก็ยกเลิกนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ นี่ก็กดค้นหานะครับ ต่อมาก็จะเป็นการจัดการสินค้านะครับ ก็มีเพิ่มสินค้าแก้ไขค้นหานะครับ ต่อมาก็จะเป็นการจัดการรายชื่อลูกค้านะครับ แล้วก็สินค้าที่อยู่ในสต็อกครับ แบบนี้ สินค้าที่อยู่ในสต็อกก็จะบอกด้วยนะครับ ว่ามีจำนวนกี่ชิ้นนะครับ ทั้งหมดที่อยู่ในสต็อก ต่อมาก็เป็นสินค้าที่เราขายออกนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ ซื้อขายนะครับ ในโปรแกรมซื้อขายก็จะมี ค้นหาลูกค้านะครับ ถ้าไม่ค้นหาลูกค้าก็จะมีเขียนว่าไม่มีสมาชิกนะครับ อันนี้เริ่มรายการใหม่ อันนี้จำนวนนะครับ กดคลิกไปก็จะเป็นที่จำนวน อันนี้ลบสินค้าออก ส่วนลดนะครับ แล้วก็ชำระเงิน อ่า เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เช่น ใส่จำนวนลงไปก่อนนะครับ เช่นห้านะครับ ห้าชิ้น สั่งอะไรห้าชิ้นนะครับ สั่งเบียร์ครับ ห้าชิ้นนะครับ แล้วกดดับเบิลคลิกนะครับ ที่เบียร์ ราคาชิ้น ห้าสิบห้า ใช่ไหมครับ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงนี้นะครับ สมมติว่าสั่งอีกนะครับ อีกห้าชิ้นนะครับ สั่งนม เนี่ยนม เห็นไหมครับ ก็จะขึ้น แล้วกดชำระเงินครับ ถ้าเราใส่ไม่ถึงนะครับ เช่น มันราคา สี่ร้อย แล้วสั่งใส่ไปแค่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ เราก็กด enter นะครับ มันจะบอกว่าเงินไม่พอนะครับ ถ้าเราใส่ไป สี่ร้อยห้าสิบ อย่างนี้ครับ ทอน ห้าสิบ สมมติใส่ สี่ร้อย ครับ พอดี ก็ขึ้นชำระเงินเรียบร้อยครับ กดตกลงนะครับ มันก็จบนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้น เสร็จแล้วเราก็มาที่ขายออกครับ เห็นครับ มันก็มีประจำวัน มีประจำเดือน แล้วก็เลือกวันที่ครับ กดตกลงครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเห็นไหมครับ ขายเบียร์เมื่อกี้กับขายนมเมื่อกี้นะครับ อ่า ก็ขึ้นมานะครับ ก็จบแล้วครับ เป็นโปรแกรมขายหน้าร้านนะครับ